ใครเข้ามาก็ทักทายได้นะครับ วันนี้มาไลฟ์อยู่ใน YouTube นะครับ จริงๆมีหลายแอป จริงๆแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็เล่น 4-5 แอปนะฮะ แอปหลักๆ เมื่อกี้ไปอีกแอปหนึ่งเราลองมาที่ YouTube ดู เข้าใจว่า YouTube เป็นโซเชียลมีเดียที่น่าสนใจ ถึงแม้ว่าจะมีมานานแล้วเนี่ย แต่ว่าเขาก็ปรับ ในการปรับตัวเยอะเมื่อมันมีคู่แข่ง เช่น TikTok นะฮะ แล้ว เขามีคลิปแบบคลิปสั้นเรียกว่า Shorts นะฮะ แล้ว Shorts เนี่ย พาให้คนมาดูคลิปเราเยอะเยอะมากพอสมควร แล้วก็ผู้ติดตามเพิ่มขึ้น นะฮะ ใครที่ ใช้โซเชียลมีเดียก็ใช้ YouTube อยู่แล้วเนี่ยก็ อย่าทิ้ง YouTube นะครับ YouTube ก็โอเค นะฮะ วันนี้พูดเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยในวิชาที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอน คนไทย หรือคนทั่วโลกจริงๆอ่ะให้ความสำคัญกับการเรียนในระบบเยอะ นะฮะ อเมริกาอย่างเงี้ยกว่าที่คุณจะเรียน จนจบปริญญาตรีนะฮะ มันต้องเป็นระบบการกู้เงินนะฮะ เพราะว่า สังคมของคนอเมริกันนะฮะ คือ ที่ผมทราบเนี่ยคือ เขาจะดูแลลูกเขาเนี่ยจนแค่ชั้น high school ก็คือมัธยมนะครับ แล้วพอเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบของเด็กคนนั้นแหละ เพราะถือว่าพอคุณอายุ 18เนี่ยคุณเป็นโตแล้ว คุณต้องดูแลตัวเอง คุณต้อง หาเงินเรียนเอง ถ้าคุณไม่มีเงินเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยคุณก็ต้องกู้นะครับ เขาก็มีระบบ กู้เงินมหาวิทยาลัยนะครับ แล้ว คุณต้องออกจากบ้านไปอยู่หอพักเองนะฮะ นี่คือสังคมแบบอเมริกันหรือแบบฝรั่งที่เขาอยากให้เด็กเนี่ย พึ่งตัวเองไม่เหมือนแบบไทยนะ แบบไทยนี่คืออยู่บ้านพ่อแม่หรือว่าได้รับเงิน ส่งเสียจากพ่อแม่จนจบปริญญาตรี อาจจะปริญญาโทด้วยนะฮะ แต่อเมริกานี่คือจบแค่ high school มัธยมเนี่ยคุณอยากเรียนมหาวิทยาลัย คุณต้องหางานทำ คุณต้องหาเงินเอง หรือคุณต้องกู้เงินมาเรียน ดังนั้นนี่วันนี้พูดเกี่ยวกับวิชาที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอนนะครับ อย่างในอเมริกาอย่างเงี้ย คนจะเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยคุณต้องถ้าคุณไม่มีเงินหาเงินเองไม่ได้ คุณก็ต้องกู้นะครับหนี้ ในการเรียนกู้มาเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยจนกว่าจะจบปริญญาตรีเนี่ยเป็นหนี้ก้อนใหญ่ที่บางทีต้องใช้อยู่หลายปีมาก คนที่เรียนจบมา มันก็เป็นปัญหาว่า บางทีจบมาไม่ได้รับประกันว่าจะต้องมีงานทำใช่ไหมครับในอเมริกาอย่างเงี้ยหรือแม้แต่ในประเทศไทยอย่างเงี้ย แต่ประเทศไทยเนี่ยยังดีในแง่ที่ว่าพ่อแม่ส่งเสีย นะครับ ถ้าพ่อแม่ก็หาเงินมาส่งเสียลูกจนจบมหาวิทยาลัย แต่ในอเมริกาต้องกู้มาเรียนนะฮะ แต่ยังไงก็ตามจบมาแล้วไม่ได้รับรองว่าคุณจะมีงานทำใช่ไหมจบอีกจำนวนมากอยู่ที่สาขาด้วย แต่ถ้าคุณเรียนสาขาทั่วๆไปอย่างเงี้ยที่ไม่ได้เป็นความรู้เชิงเทคนิคเจาะจง นะครับ คุณก็หางานทำยากนะฮะ ดังนั้น การที่เราให้ความสำคัญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือประเทศไทยเนี่ยเราให้ความสำคัญกับการเรียนมหาวิทยาลัยมากมากคือการเรียนมีปริญญานี่เป็นเรื่องดีก็ดีแต่ต้นทุนที่ต้องจ่าย ในเรื่องเวลา4ปี นะครับอย่างน้อย แล้วก็เรื่องเงินที่ต้องลงทุนในการเรียนแต่ผลตอบแทนที่ได้รับเนี่ยนอกจากใบปริญญาแล้วเนี่ยที่เอาไปสมัครงานเนี่ย รายได้ที่ได้ สตาร์ทก็อาจจะหมื่น 15,000 16,000หรือไม่เกิน 20,000 นะ ฮะโดยเฉลี่ย หรืออาจจะไม่มีงานทำด้วยซ้ำ นะครับนั่นคือปัญหาที่ คนลงทุนคนไทยลงทุนในการเรียนเยอะแต่ผลตอบแทนที่ได้รับ อาจจะไม่ได้มีงานทำไม่รับประกันการมีงานทำแล้วก็ถึงมีงานทำก็ได้รับผลตอบแทนที่ สวัสดีครับได้ผลตอบแทนที่น้อยอ่ะเมื่อเทียบกับเงินที่ลงทุนไปนะฮะดังนั้นสิ่งที่ ในโลกปัจจุบันและโลกอนาคตเนี่ย ที่ควรให้ความสำคัญเนี่ย คือสิ่งที่ มหาวิทยาลัยไม่ได้สอน แต่เป็นวิชาที่เราเอามาใช้ได้จริงในชีวิต นะครับ ขอบคุณนะครับที่ทักทายโอเคได้ยินเสียงอะไรชัดไหมครับ วันนี้มานานๆมาทีฮะ นะครับ มันจริงๆมันก็มีหนังสือนะก็มีคนพูดถึงว่าวิชาที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอนนะฮะ คือความรู้เนี่ยเราอย่าไปยึดติดว่ามันจะต้องมีอยู่ในมหาวิทยาลัย ความรู้นี่คือใบปริญญาที่เราได้มาอันนั้น ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าใบปริญญามันก็คือแค่บอกว่าคุณเรียนตามหลักสูตรแต่ว่า คุณเอาความรู้จำอะไรได้บ้างถ้าใครเรียนจบมหาวิทยาลัยเนี่ยเราเอาความรู้อะไรมาใช้บ้าง นะฮะ <laughs> ส่วนใหญ่เราไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำหรือ เราทำงานไม่ตรงกับสายที่จบมาด้วยซ้ำใช่ไหมครับเราทำงานไม่ตรงกับที่จบมาด้วยซ้ำส่วนใหญ่ จะเป็นต่างประเทศหรือประเทศไทยเนี่ยถ้าเราเก็บสถิติว่าคนที่เรียนจบสาขาเนี้ยคณะนี้แล้วได้ทำงานตรงกับสาขาที่คุณจบมาเนี่ยไม่ถึงครึ่งนะครับอาจจะแค่ 20% หรือ 30% เป็นส่วนน้อยที่ได้ใช้ความรู้โดยตรงที่เรียนมานะฮะ แต่การเรียนมหาวิทยาลัยสำคัญไหมมันก็สำคัญมันก็คือพื้นฐานชีวิตในระดับปริญญาตรีอย่างน้อยคุณมีปริญญาอย่างน้อยคุณมีพื้นฐานความรู้ แต่มันไม่พอและมันไม่ควรเป็นสิ่งที่ให้ความสำคัญมาก อย่างเดียวแต่ความรู้ที่ นอกมหาวิทยาลัยความรู้ที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอนในหลักสูตรนะครับสำคัญมากกว่าด้วยซ้ำเพราะ คุณสามารถเอาความรู้ มาสร้างธุรกิจของคุณมาสร้างรายได้ของคุณเองโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นพนักงานเงินเดือน นะครับความรู้ที่เราได้ยินความรู้ด้านการเงินอย่างเงี้ยความรู้ด้านการลงทุน นะครับ เราก็จะได้ยินบ่อย ตอนนี้ก็มีความรู้ด้าน AI แต่อาจจะเหมือนไกลตัว ความรู้ด้านการลงทุน ถ้าเราดูเกี่ยวกับนักลงทุนนักเล่นหุ้นอสังหาพวกนี้ก็อาจจะไกลตัวสำหรับคนที่เริ่มต้นทำงาน เพราะเราไม่มีเงินไปลงทุนขนาดนั้นใช่ไหมครับ ที่ได้ผลตอบแทนเอาไปเล่นหุ้นอะไร มันนั้นมันเหมาะสำหรับ คนที่มีเงินเก็บในมาก้อนหนึ่งแล้วนะฮะแต่ความรู้นอกจากอะไรอื่นๆ เช่นความรู้ในด้านการขาย ความรู้ในด้านการ ใช้โซเชียลมีเดีย ความรู้ในการสร้างธุรกิจ นะครับเนี่ยสำคัญ ความรู้ที่คุณเอามาใช้ได้จริง แล้วมาสามารถทำให้คุณหาเงินได้ผ่านการสร้างธุรกิจ ผ่านการขายของ ผ่านการ ใช้สื่อ ผ่านการสร้างตัวตนสร้างแบรนด์ สำคัญไม่น้อยไปกว่าความรู้ในการเรียนเพื่อให้ได้ใบปริญญา หรือสำคัญมากกว่าด้วยซ้ำ เพราะคุณเอามาใช้ในชีวิตคุณได้จริง และ ทำให้คุณมีรายได้ โดยไม่ต้องไปพึ่งการทำงานในบริษัท นะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะมาเล่าให้เพื่อนฟังคร่าวๆ ความรู้เหล่านี้มันเกิดจากการที่คุณเรียนรู้ ใน โซเชียลมีเดียอย่าง TikTok ก็ได้ เรียนรู้จาก อ่านหนังสือ เรียนรู้จาก การไปโรงเรียนทั้งเสียเงินหรือเรียนแบบฟรีก็ได้ ความรู้มีมากมายตอนนี้ นะครับ อยู่ที่ว่า เราจะเปิดรับความรู้เหล่านี้ และเลือกรับที่ เป็นประโยชน์กับเราที่เราสามารถเอามาใช้ได้ ไม่ใช่รู้แต่แบบดูไปเรื่อยๆ เรียนไปเรื่อยๆ ดูคลิปดูไลฟ์สดไปเรื่อยๆ แต่ต้องเป็นความรู้ที่เราตั้งใจที่จะเอามันมาใช้จริงๆ แล้วเกี่ยวข้องกับเป้าหมาย ที่เราต้องการ นะครับ อย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่คนไทยต้องตั้งหลักตรงนี้ นะครับ ยิ่งเทคโนโลยีมันเปลี่ยนโลกเปลี่ยน งานก็จะหายไปนี่เราก็ทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับ AI งานที่มันทำซ้ำๆงานที่มันใช้ดิจิตอลมาแทนได้ งานที่มันเป็นทำใช้ระบบอัตโนมัติได้เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องใช้คนในอนาคต ใครที่เคยขึ้นทางด่วน เมื่อก่อนก็เป็นช่องเงินสดซะเยอะใช่ไหมเดี๋ยวนี้ช่องเงินสดเหลือน้อยแล้วนะ น้อยลงจะเป็นช่องที่ Easy Pass ก็คือไม่ต้องใช้คนเก็บเงิน แล้วก็มีช่องที่เป็น M-Flow คือวิ่งผ่านได้เลย เร็วกว่า Easy Pass อย่างเงี้ย นี่คือเห็นง่ายๆว่าคนที่ทำหน้าที่แค่เก็บเงินทอนเงินเนี่ย ในช่องทางด่วนเก็บเงินทางด่วน มันไม่จำเป็น เหมือนเมื่อก่อน เพราะเทคโนโลยีมันทำแทนได้ และอนาคตมันก็อาจจะเหลือแค่ช่องเดียวก็ได้ เพราะคุณก็ต้องใช้ Easy Pass หรือคุณก็ใช้ M-Flow คุณใช้อะไรระบบอัตโนมัติ หรือตัดเงินผ่านโทรศัพท์คุณที่วางอยู่ในรถได้เลย มันไม่เป็นต้องรับเงินทอนเงินทำให้เสียเวลา ต่อแถวการรับเงินทอนเงินแล้วก็ บริษัททางด่วนหรือราชการก็ต้องเสียเงินจ้างคนทั้งๆที่อุปกรณ์มันคุ้มค่ากว่า นะครับนี่คือตัวอย่างเล็กๆไปจ่ายเงินใน ท็อป ก็มีช่องที่จ่ายเงินเองช่องที่คนคิดเงินก็จะน้อยลง ร้านสะดวกซื้อ ในอนาคตที่ในต่างประเทศมีต้นแบบที่ไม่ต้องใช้พนักงานเลยเพราะมันจะสแกนตัดเงิน จาก สินค้าที่เราถือออกจากร้านมันจะสแกนหรือว่าคุณเอาอะไรออกจากร้านไปบ้างแล้วมันก็เป็นเงินแล้วก็ตัดเงินจากบัตรคุณในกระเป๋าตังค์คุณได้เลยอย่างเงี้ยคือไม่ต้องมีแคชเชียร์ ตัวอย่างง่ายๆนะฮะ ต่อไป รถอัตโนมัติคุณก็ไม่ รถแท็กซี่อัตโนมัติ คือ เรามีเทคโนโลยีที่เราอาจจะเห็น ในข่าวว่า รถยนต์ที่เราขับอยู่ทุกวันนี้มันสามารถขับให้เราเองได้คือคุณไม่ต้องขับรถเองมันไปเองกดเป้าหมายแล้วมันก็ไปได้เองหรืออาจจะแค่ ตั้งต้นง่ายๆก่อนคือเวลาคุณจะจอดรถมันจะมีระบบจอดรถอัตโนมัติ คือมันจะขยับรถเข้าซองเองโดยที่คุณไม่ต้องขับเองคือมันขับให้เราแบบง่ายๆก่อนคือเข้าซองแต่เป้าหมายคือ คุณไม่ต้องขับรถเลยเองเลยรถคือคุณมีที่นั่ง แล้วมันพาคุณไปเองในอนาคตอาจจะ10 ปีข้างหน้า อย่างเงี้ยแต่สิ่งที่ไปมากกว่านั้นคือแท็กซี่อัตโนมัติ คือคุณไม่จำเป็นต้องมีรถของตัวเองก็ได้คุณก็ใช้รถแท็กซี่หรือรถที่เรียกผ่านแอปอย่างเช่นที่เราใช้ Grab ใช้ Bolt แต่มันเป็นรถแอป ที่มาโดยไม่มีคนขับ มันมีรถมาอย่างเดียวมันมารับเราตามจุดที่เราปักหมุดแล้วพอเราขึ้นรถสแกนตัดเงินมันก็พาเราไปหาที่หมายโดยที่ไม่มีคนขับ ดังนั้นหมายความว่า คนขับรถแท็กซี่คนขับรถ Grab ก็จะ ไม่มีงานทำ ตกงานเหมือนกัน เพราะการขับรถมันถูกใช้ ระบบอัตโนมัติใช้ AI ในการขับ อย่างเงี้ยยกตัวอย่างให้ฟังนะครับนี่คือ อาชีพมันหมดไปหมดไปหมดไป ดังนั้นคนเราจะต้องพัฒนา ความสามารถของเรา ที่ ระบบอัตโนมัติหรือเครื่องจักรไม่มาแทนเราได้ นะครับความสามารถอย่างเหล่านั้นอย่างเช่นความสามารถในการ สื่อสาร ในการขายในการทำการตลาดในการสร้างแบรนด์ ในการสร้างธุรกิจของคุณ เพื่อที่คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นลูกจ้างเขา นะครับการที่คุณเป็นลูกจ้างคุณมีโอกาส โดนปลดเมื่อไหร่ก็ได้ ใช่ไหมครับ บริษัท ขาดทุนลดก็ลดคนงาน ใช่ไหมฮะ ธุรกิจย้ายฐานการลงทุนก็ปิดโรงงานเศรษฐกิจไม่ดีก็ปิดโรงงานลดคนงานลดพนักงาน Early Retire มีเพื่อนทำงานอยู่ที่แบงก์ กสิกรที่เป็นข่าวเงี้ยอายุ50 Early Retire อย่างเงี้ยนะฮะ และที่เหลือคุณจะไปทำอะไรต่อ ถ้าคุณไม่มีวิชานอกมหาวิทยาลัย วิชาที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอนวิชาในการสร้างธุรกิจสร้างแบรนด์วิชาในการขาย สินค้าหรือบริการของคุณวิชาในการใช้โซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์ อย่างเงี้ยถ้าคุณไม่มีวิชาเหล่านี้ คุณโดนลดคนหรือคุณ Early Retire มาอาจจะมีเงินมาก้อนหนึ่งแต่ถามว่าคุณจะใช้เงินตรงนี้ให้มันต่อยอดยังไงนอกจากการจะไปเล่นหุ้น ใช่ไหมครับ นะดังนั้นสิ่งนี้ คือเราต้องศึกษาวิชานอกมหาวิทยาลัยวิชาในการสร้างธุรกิจวิชาในการหารายได้ วิชาในการใช้โซเชียลมีเดีย วิชาในการสื่อสาร วิชาในการสร้างแบรนด์ตัวคุณ นะฮะคุณถึงจะอยู่รอดในโลกปัจจุบันและอนาคต นะฮะ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามานะครับมีคอมเมนต์อะไรก็ถามได้ใครยังไม่เคยกดติดตามก็ติดตามช่องนี้ไว้ได้ช่องโจครับ GotoMore นะครับ สามารถไปดูโปรไฟล์ผมไปดูตัวอย่างธุรกิจที่ผมทำนะครับผมทำธุรกิจการให้บริการผู้สูงอายุ โดยเน้นการพาไปโรงพยาบาลนะครับก็เป็นธุรกิจใหม่เป็นอาชีพที่ค่อนข้างใหม่ ที่ตอบสนองต่อสังคมผู้สูงวัยที่เราจะมีผู้สูงอายุมากขึ้นมากขึ้นในอนาคต นะครับ การที่คุณทำธุรกิจอะไรบางอย่างคุณต้องใช้ความรู้ใช้วิชานอกมหาวิทยาลัยทำ แล้วคุณจะได้เรียนรู้ระหว่างที่คุณทำ นี่คือประสบการณ์ที่เกิดจากการเรียนรู้ด้วยประสบความรู้ที่มี สะสมความรู้เอามาสร้างธุรกิจและในขณะที่สร้างธุรกิจคุณก็จะได้เรียนรู้คุณจะได้ความรู้จากการลงมือทำ จากการแก้ปัญหาปัญหาที่เจอ ความรู้จากการคุยลูกค้า ที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอนเราว่าคุยลูกค้า มันต้องคุยยังไงบ้างแล้วถ้าลูกค้าตอบคุยแบบนี้เราต้องตอบแบบไหนลูกค้าแบบนี้ มัน คือลูกค้าที่เขาคุยกับเราเล่นๆหรือเขาต้องการซื้อเราจริงอะไรอย่างเงี้ยมันคือรายละเอียดของการทำงานที่คุณจะเรียนรู้จากการลงมือทำจริง นะครับ อย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่อยากจะมาฝากเพื่อนๆก็อยากให้ทุกคนหาความรู้ที่นอกมหาอยู่นอกมหาวิทยาลัยความรู้ที่สามารถทำให้เรามีรายได้ที่เราสามารถทำให้เราสร้างธุรกิจของเราได้โดยที่เราไม่ต้องพึ่งการทำงานไปเป็นลูกจ้างอย่างเดียวคุณอาจจะเป็นทำงานบริษัทด้วยแล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวเป็นอาชีพเสริมด้วยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับธุรกิจหลายๆอย่างคุณไม่ต้องมีหน้าร้าน คุณไม่ต้องมีพนักงานด้วยซ้ำคุณอาจจะมีตัวคุณคนเดียวหรืออาจจะมีเพื่อนคุณแฟนคุณ ทีมงานคุณอีกสักคนหนึ่งช่วยกันทำก็ได้ โดยเฉพาะถ้าเป็นธุรกิจบริการ คุณไม่ต้องมีหน้าร้าน คุณสามารถให้บริการนอกสถานที่ สามารถนัดหมายมาให้บริการ คุณไม่ต้องไปเช่าพื้นที่ นะครับ อย่างเงี้ยก็ได้ ให้บริการในวันที่คุณมีเวลา วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้ หรือตอนหลังเลิกงาน เหมือนที่คุณไปขับรถ Grab ขอบคุณ สวัสดีนะครับ เหมือนที่คุณไปขับรถขับ Grab อย่างเงี้ย มันก็คือการที่คุณหารายได้จากการใช้เวลาของคุณ ใช่ไหมครับ บวกกับการที่คุณมีรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ คุณก็มีรายได้เพิ่มจาก ต้นทุนที่คุณมีทั้งเวลาทั้งยานพาหนะ นะครับ การที่คุณมีธุรกิจเสริม คุณอาจจะมีสินค้าหรือบริการ แล้วมาขายผ่านช่องทางออนไลน์ ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องมีคนไปเฝ้าร้าน แต่ว่าขายผ่านออนไลน์ หรือนัดให้บริการในเวลาที่คุณให้บริการได้วันเสาร์อาทิตย์หรือตอนหลังเลิกงาน เป็นธุรกิจให้บริการก็ได้ หรือเป็นการขายของคุณมาไลฟ์ขาย หรือคุณมามีหน้าร้านออนไลน์ อย่างเช่นใน YouTube อย่างเงี้ยเขาก็สามารถมีสินค้าที่เรามาแปะได้ นะครับ คุณก็สามารถมีสินค้ามาแปะได้เหมือนกัน ผ่าน อย่างเช่นใช้ Shopee นะครับ อย่างเงี้ยเราต้องเรียนรู้นี่คือความรู้ใหม่ที่อยู่ความรู้ที่อยู่นอกมหาวิทยาลัย ถ้า คุณใช้ Shopee หรือคุณใช้ TikTok คุณสามารถมีหน้าร้านของตัวเองได้ในแอป โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินเลย Shopee คุณสามารถสร้างหน้าร้านของตัวเองเหมือนเป็นเว็บไซต์เป็นแอปของคุณ แล้วก็คุณเอาสินค้าที่มีอยู่แล้วใน Shopee คุณเลือกมาวาง แล้วก็ วางขายเหมือนเป็นสินค้าในร้านคุณนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ ถ้าคุณเอาลิงก์นี้มาแปะไว้ในโพสต์ใน YouTube ก็ได้ มีคนหรือโพสต์ใน Facebook ก็ได้ พอมีคนกดเข้าไปในลิงก์ เขาก็จะไปเห็นหน้าร้านคุณซึ่งมีสินค้าวางอยู่ เขาเลือกสินค้ามาตัวหนึ่งแล้วก็ซื้อสินค้าตัวนั้น คุณก็ได้ค่าคอมมิชชั่นหรือเรียกว่า Affiliate จาก Shopee นี่ก็เป็นการหาเงินแบบที่คุณไม่ต้องมีหน้าร้านเอง ไม่ต้องมีสินค้าตัวเอง แต่ทำหน้าที่ในการ สร้างหน้าร้านขึ้นมาออนไลน์ เลือกสินค้ามาวาง แล้วก็ ขายสินค้าตัวนั้นคุณได้ค่าคอมมิชชั่นหรือว่า Affiliate อย่างเงี้ยนี่คือวิธีการ หารายได้โดยที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอน เป็นความรู้นอกมหาวิทยาลัย แต่ว่ามันสามารถทำให้คุณมีรายได้ได้ เป็นตัวอย่าง หรือคุณจะเล่น TikTok นะครับ ถ้าใครเล่น TikTok มันก็มีหน้าร้านออนไลน์ใน TikTok ใช่ไหม มันก็มีตะกร้า เวลาคุณทำคลิป คุณก็สามารถเอาตะกร้า เอาสินค้ามาแปะ ไว้ในคลิปคุณได้ ถ้ามีคนมากดซื้อ คุณรีวิว คุณมีความสามารถในการขาย ในการทำคอนเทนต์ คุณก็มีโอกาสหาเงินจาก TikTok ได้โดยที่คุณไม่ต้อง ไปเปิดร้านเอง ไม่ต้องมีสินค้าของตัวเอง เอาสินค้าคนอื่นที่คุณรู้จัก ที่คุณชอบ ที่คุณเคยใช้อยู่แล้ว มาโปรโมท แล้วคุณก็ขาย ถ้าคุณขายได้คุณก็ได้ค่าคอมมิชชั่นจาก TikTok เรียกว่า Affiliate นี่ยกตัวอย่างคือ นี่คือความรู้ นี่คือวิชาที่อยู่นอกมหาวิทยาลัย แต่สามารถทำให้คุณมีรายได้ได้นะครับ โอเคนะครับถ้าใคร สงสัยอะไรก็สามารถสอบถามในคอมเมนต์ได้นะครับหรือว่าไปที่โปรไฟล์ผมนะกดติดตามแล้วก็ สามารถพูดคุยคอมเมนต์ในคลิปต่างๆที่ผมทำได้นะครับ โอเคนะครับ นี่คือวิชาที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอนเมื่อกี้ยกตัวอย่างเรื่องการที่คุณมีหน้าร้านออนไลน์ผ่าน Shopee หรือผ่าน TikTok คุณไม่ต้องลงทุนคุณไม่ต้องมีหน้าร้านจริงๆแต่คุณใช้หน้าร้านออนไลน์ที่ระบบเขาทำไว้ให้แล้วคุณก็เลือกสินค้าไปวางแล้วคุณก็ทำรีวิวสินค้าตัวนั้นนะครับแล้วก็เอาลิงก์ ของร้านคุณเนี่ยไปแปะไว้ในคลิปที่คุณทำแปะไว้ใน YouTube ก็ได้แปะไว้ใน Facebook ก็ได้อย่างเงี้ยพอคนสนใจจากคอนเทนต์ที่คุณทำจากคลิปที่คุณทำ นะครับ พอมีคนสนใจจากคลิปที่คุณทำใช่ป่ะคุณก็สามารถมีลูกค้าเข้ามาแล้วเมื่อเขาสั่งซื้อก็ได้ค่าคอมมิชชั่นทุกอย่างเป็นระบบอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินในการสร้างระบบเหล่านี้เลยแต่ Shopee ก็ทำไว้ให้หรือว่า TikTok ก็ทำไว้ให้ นะครับคุณ ให้คุณเข้าไปใช้ แล้วถ้าคุณทำตามขั้นตอนเหล่านั้นแล้วคุณสามารถมีลูกค้าได้จากความสามารถในการพูดในการขายของคุณในการทำคอนเทนต์ของคุณคุณก็มีรายได้ นะครับนี่อันนี้คือสิ่งที่ คนไทยทุกคนคุณจะต้องรู้ว่าเฮ้ยเรามีโอกาสนะในการหารายได้แบบนี้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องมีพนักงานไม่ต้องสต็อกสินค้า แต่เราทำหน้าที่เป็นคนขายของให้เขาผ่านระบบต่างๆโดยที่เราก็ขายอยู่ที่บ้านเรา ขายผ่านการทำคลิปขายผ่านการโพสต์ขายผ่านการทำไลฟ์ นะฮะแต่โอเคมันก็มันอาจจะไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นหรอกแต่ว่าอย่างน้อยมันมีช่องทางที่ทำให้คนในยุคปัจจุบันและอนาคตเนี่ย คุณสามารถมีรายได้อย่างอื่นที่นอกเหนือจากการทำงานกินเงินเดือน ซึ่งเมื่อก่อนไม่มีเมื่อก่อนจะมีรายได้ก็ต้องทำงานกินเงินเดือนหรือต้องไปขายของไปเอาของมาขายขายประกันขายตรงขายอะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่วิธีการ ที่คุณมีหน้าร้านออนไลน์มันก็คือการขายของแต่คุณไม่ต้องไปขายให้กับใครคุณขายผ่านการทำคอนเทนต์ ขายผ่านการรีวิว อย่างเงี้ยนะครับคนที่เขาทำอาชีพเป็นคนแบบขายของแบบรีวิวขายของเนี่ยเป็นอาชีพที่สำเร็จก็มี รายได้หลักแสนก็มีแต่ว่าเขาก็ต้องทำเยอะเดือนวันหนึ่งเขามีคลิปออกมา30คลิปในการรีวิวสินค้าของเขา นะฮะถ้าเราทำจริงเราก็มีโอกาสแต่เราก็ต้องทำจริงในระดับที่คุณสามารถสร้างคอนเทนต์สร้างคลิปจำนวนมากพอในแต่ละวันเพื่อดึงดูดให้คนมาซื้อของให้มาดูสินค้าคุณแล้วมาซื้อของจากคุณ นะครับแต่มันเป็นสิ่งที่ คน อาจจะไม่ได้รู้ เท่าที่ควร นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่มีหน้าร้านใน Shopee หรือว่าใน TikTok เนี่ยลองไปฝึกทำดูนะครับทำไม่ยากครับโหลด Shopee มาแล้วก็เข้าไป มันก็จะมีช่องเดี๋ยวเราเข้าไปค่อยๆดูมันหาไม่ยากก็โปรแกรม Affiliate กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีว่าหน้าร้านของคุณนะครับคุณก็มีหน้าร้านของคุณคุณก็ตั้งชื่อแล้วคุณก็เลือกเอาสินค้าที่คุณชอบคุณอยากจะขายเอามาวางไว้ในหน้าร้านของคุณพอเสร็จแล้วปุ๊บคุณก็สามารถแชร์หน้าร้านของคุณเนี่ย ผ่านเวลาคุณไปโพสต์ใน Facebook หรือคุณมาโพสต์ในทำคลิป ทำคลิปอยู่ใน YouTube หรือที่ไหนหรือว่าใน LINE คุณจะโพสต์ข้อความใน LINE มันจะมีลิงก์ที่คุณเอาไปแปะได้พอคนกดเข้ามาในลิงก์มันก็จะมาที่ Shopee ซึ่งจะเป็นหน้าร้านของคุณแล้วก็มีสินค้าที่คุณวางไว้นะครับ อย่างเงี้ยพอคนเข้ามาซื้อสินค้าคุณก็ได้ค่าคอมมิชชั่นหรือว่าเรียกว่า Affiliate นะครับนี่ก็เป็นโอกาสในการหารายได้แบบ โดยที่คุณไม่ต้องมาลงทุนมีหน้าร้านของตัวเองคุณไม่ต้องไปทำเว็บไซต์เองคุณไม่ต้องไปทำแอปเองคุณไม่ต้องทำระบบโอนเงิน Bank Account เองทุกอย่างมันทำอัตโนมัติ แล้วคุณก็ได้ค่าตอบแทน นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นวิชาที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอนแต่คนยุคใหม่ นะครับทุกคนเนี่ยควรจะต้องรู้ไว้เพราะว่ามันคือโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับคุณโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลยแต่ต้องใช้ฝีมือต้องใช้เวลาจริงแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนคุณอยากจะหารายได้อยากมีธุรกิจคุณก็ต้องไปเช่าพื้นที่จะเป็นตึกแถวจะเป็นในตลาดหรือจะเป็นในห้างคุณต้องหาสินค้ามาวางคุณต้องไปยืนเฝ้าหรือคุณต้องจ้างคนไปเฝ้าเป็นคนเป็นพนักงานขายหมดไปไม่รู้กี่หมื่นหรือแสนแล้วยังไม่รู้จะขายได้เมื่อไหร่เลยใช่ไหมแต่ถ้าคุณขายของผ่าน Shopee คุณมีหน้าร้านของตัวเองได้คุณมีสินค้ามาวางได้โดยที่คุณไม่ต้องซื้อสินค้ามาจริงๆมาสต็อกอย่างเงี้ยคุณก็สามารถขายได้โดยด้วยตัวคุณเองผ่านการทำคอนเทนต์ อย่างเงี้ยมันเป็นความมหัศจรรย์ที่ทุกคนจะต้องรู้ นะครับใน TikTok ก็ทำได้เหมือนกันก็มีหน้าร้านมีตะกร้าทำคลิปแล้วคุณก็เอาสินค้ามาแปะคนที่กดเข้ามาแล้วซื้อคุณก็ได้ค่าคอมมิชชั่น นะครับสิ่งเหล่านี้เราจะต้องเรียนรู้คนไทยทุกคนควรจะต้องเรียนรู้เอ้ยเราสามารถขายของออนไลน์ได้นะเราไม่ต้องลงทุนไม่ต้องทำแอปไม่ต้องลงทุนทำเว็บไซต์ไม่ต้องลงทุนทำแอปไม่ต้องสต็อกสินค้าเลยเรามีหน้าที่ในการทำตามขั้นตอนต่างๆจนมีหน้าร้านแล้วก็โปรโมทรีวิวผ่านคลิปผ่านไลฟ์ นะครับคุณก็มีรายได้ สามารถทำรายได้โดยที่คุณอยู่ที่บ้านคุณรีวิวอยู่ที่บ้าน ทำหลังเลิกงานทำวันหยุดใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นะครับในการทำคอนเทนต์เพื่อโปรโมทสินค้าของคุณโปรโมทหน้าร้านของคุณใน TikTok ใน Shopee อย่างเงี้ย มันเป็นอาชีพใหม่ และมันสามารถทำไปพร้อมกับอาชีพหลักก็ได้เป็นรายได้เสริมก็ได้นะครับ นี่คือวิชาที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอน แต่ทุกคนควรต้องเรียนรู้ เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ การใช้โซเชียลมีเดียก็เหมือนกันทำยังไงคนถึงจะรู้จักคุณทำยังไงคุณถึงจะมีแบรนด์ เป็น personal brand คือแบรนด์บุคคล ผ่านช่อง TikTok ผ่านช่อง YouTube ที่คุณทำหรือผ่าน Facebook Page ที่คุณทำหรือผ่าน IG หรือแอปต่างๆที่คุณใช้ ถ้าคุณสามารถใช้โซเชียลมีเดียสามารถสื่อสารผ่านการโพสต์ ผ่านการทำคลิป ผ่านการทำไลฟ์ให้มีผู้ติดตาม คุณสร้างคุณค่ากับผู้คน ไม่ว่าจะเป็นด้านต่างๆ แล้วคนมาติดตามคุณ คุณก็มีฐานเรียกว่าฐานแฟน ฐานผู้ติดตามมากขึ้นมากขึ้น เราไม่จำเป็นต้องดังแบบดารา เป็นคนเป็นล้งเป็นล้านมาติดตามเรา แต่คนแค่หลักร้อยหลักพัน แต่ว่าเขาสนใจเราจริงๆ เขาอยากติดตามเราจริงๆ เขาชอบเนื้อหาที่เราทำ คุณก็มีโอกาสสร้างธุรกิจได้ คุณมีโอกาสขายของได้ ขายสินค้าหรือบริการได้ นะครับ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียที่มีคนมาติดตามคุณ อย่างเงี้ยก็เป็นวิชาที่คนจะต้องเรียนรู้ นะครับ และสิ่งเหล่านี้มันไม่จำกัดสถานที่คุณทำที่บ้านก็ได้ คุณไม่จำกัดเวลา คุณทำหลังเลิกงานก็ได้ ทำวันหยุดก็ได้ ทำเวลาที่คุณมีเวลา ครับเหมือนที่คนไปขับ Grab คนไปขับ รถ Grab อย่างเงี้ย ก็มีคนจำนวนมากไปทำแต่มันไม่ใช่เป็นแค่ทางเลือกเดียว นะครับ อย่างที่ผมเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยมันก็เป็นทางเลือกที่คุณหารายได้ได้ โดยที่คุณไม่ต้องมีรถ ไม่ต้องเอารถไปขับให้คนอื่นนั่ง แต่คุณ สร้างธุรกิจของคุณเอง สร้างหน้าร้านของคุณเอง ขายของที่คุณเลือกออกมาขายเอง อย่างเงี้ยนะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นวิชาที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอนแล้ว ทุกคนควรต้องเรียนรู้ และมันสามารถเอามาใช้ได้จริงกับชีวิตกับการหารายได้ นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ยังไม่เคยกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับโจ GotoMore นะฮะ แล้วก็จะมีความรู้มี เรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ผมทำธุรกิจมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ รวมทั้งสามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับในไลฟ์หลังจบไปแล้วเนี่ยอาจจะมาคอมเมนต์สอบถามได้เกี่ยวกับธุรกิจที่คุณทำหรือว่าคุณอยากรู้อะไร หรืออยากสอบถามอะไรก็ได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับ ทั้งตอนนี้นี่อยู่ในไลฟ์แล้วก็คนที่มาดู ที่หลังด้วย เพราะว่าระบบไลฟ์ของ TikTok ของ YouTube เนี่ยไม่เหมือน TikTok TikTok ไลฟ์แล้วมันก็จบไปเลย หายไปเลย แต่ว่า YouTube เนี่ยเขาจะบันทึกไว้นะฮะก็มาดูย้อนหลังได้ คนที่มาดูย้อนหลังก็สามารถคอมเมนต์ได้สอบถามได้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาวันนี้ไปก่อน สวัสดีนะครับ